สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทาโกะจะมารีวิวหุบเขาดาวเหนือ North Star Valley ให้ทุกคนได้เห็นถึงความปังๆกันเลย เหมือนไปเองเลยนะจ๊ะ เชิญจ้า ก่อนอื่นมาจอดรถที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็จะมีคุณลุงขับกระบะแบบนี้มารับเราค่ะ เพื่อขึ้นไปบนรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เย้ อันนี้คุณลุงเก็บคนละ 40 บาทนะคะ พร้อมที่จะขึ้นเขาแล้วค่ะ
ไปกันเลย เย้
อันนี้บริเวณทางขึ้นของรีสอร์ทนะคะ ค่อนข้างชันแล้วก็แคบมาก คุณลุงเก็บคนละ 40 บาทเนี่ย ทั้งขึ้นลงนะคะ รอบละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ทางค่อนข้างแบบทรหด <laughs> ถึงแล้วค่ะ นี่บริเวณใช้สำหรับเช็คอินนะคะ ล็อบบี้ของเราจะอยู่บริเวณนี้ บอกเลยค่ะวิวสวยมากๆ อันนี้เป็น welcome drink นะคะ น้ำผึ้งมะนาว โอ้ อร่อยมาก หุบเขาดาวเหนือ North Star Valley เนี่ยอยู่อำเภอแม่ริมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ รีสอร์ทที่ฮอตมาก เพราะห้องนอนแบบนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนแบบบับเบิ้ลใสปิ๊งเลย ยังกับอยู่ต่างประเทศ ตั้งอยู่ในใจกลางหุบเขาเลยนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ โอ้โห บอกเลยนะคะ ช่วงเย็นนอนชมพระอาทิตย์ตก ตอนกลางคืนนอนชมดาวค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ สัมผัสกับสายหมอกแบบนี้เลยจ้า บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศโรแมนติกมากๆ อากาศดีแล้วก็เย็นๆค่ะ ด้านโซนทานอาหารนะคะ ก็มีดอกไม้จัดเรียงอย่างสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่บรรยากาศที่ทานอาหารค่ำคืนนี้นะคะ โห ดินเนอร์ของเราจะเป็นใต้แสงเทียน
พอเช็คอินเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เลือกอาหารนะคะ ไว้ทานตอนดินเนอร์ค่ะ บอกเลยอาหารหลากหลายมาก เลือกได้ตามสะดวกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนช่วงประมาณ 4 โมงนะคะ กำลังจะลงไปที่ห้องบับเบิ้ลของเรานั่นเอง นี้บรรยากาศดีแบบนี้เลยค่ะ
ทางลงทุลักทุเล
ตอนนี้นะคะทาโกะก็อยู่ในบับเบิ้ลแล้วเอ้ย บอกเลยว่าวิวดีมากนะคะ นี่ บรรยากาศรอบๆ ภายในห้องนะคะก็จะมีเสียงแบบนี้ค่ะ ตลอดเวลานะคะไม่ต้องตกใจเพราะมันคือเสียงของที่สูบลมในบับเบิ้ลนั่นเองนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะห้อง8ก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบนี้แล้วก็มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะบอกเลยค่ะว่าวิวดีจริงๆภายในบับเบิ้ลนะคะก็จะใสปิ๊งแบบนี้เลยวิว360องศาจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิวช่วงเย็นเนี่ยดีมากๆดู sunset แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมานอนดูดาวกันแบบนี้นะวิวนี้เลยจ้า ได้เวลาอาหารค่ำแล้วนะคะนี้จุดเทียนแบบนี้ค่ะ บอกเลยอาหารเนี่ยละเอียดอ่อนมากเพราะแต่ละจานคือโดนตกแต่งมาอย่างดีงามสุดๆนะคะ วันนี้ที่สั่งมาก็จะมีไข่ในหินแกงเขียวหวานปลากระพงทอดน้ำปลาโหบอกเลยค่ะว่ามันเด็ดสุดๆจริงๆนะคะแนะนำค่ะ บอกเลยนะคะบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะโรแมนติกมากๆมีแค่เพียงไฟสีส้มๆแบบนี้นะคะ โหบอกเลยว่าอากาศดีมากค่ะเย็นๆนะคะคืออากาศภายนอกเย็นเท่าไหร่ภายในก็จะเย็นเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ นอนดูดาวในบับเบิ้ลใสๆ
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปกินอาหารเช้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป <laughs>
อร่อย ตอนนี้หิวมากเลยค่ะ
อร่อย <laughs> ยังไม่ได้กินเลย ไป โอ้หนทาง ค่อนข้างทรหด จะล้มหรือเปล่าคนนั้น
บรรยากาศในตอนเช้านะคะ ก็จะอากาศเย็นๆค่ะ มีสายหมอกเบาๆนะคะ บอกเลยอาหารเช้านี่เลิศสุดนี่ ทานจนอิ่มมาก บอกเลยนะคะ อาหารเต็มโต๊ะไปเลยจ้า อิ่มหนำกันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเช็คเอาท์ค่ะ เช็คเอาท์ได้ตอน 11 โมงนะคะ บอกเลยประทับใจทั้งวิวบรรยากาศและการบริการค่ะ แนะนำทุกคนจริงๆเลยจ้า อย่าลืมมากันนะคะ